โอ้ย มาเบิ่งนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดหูหนูกำลังเกิดจ้ะ เอ้ย เห็ดหูหนู แม่นจ้ะ เห็ดหูหนูเนาะ นี่จ้ะ กำลังเกิดตะเปาะแตะแปะอยู่จ้ะ โอ้ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่จ้ะ บ่ทันได้เอาดอก โอ้ เย็นเย็นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เย็นคักเย็นแน่ นี่กิ่งหนึ่งจ้ะ พุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกกิ่งหนึ่งทางพุ้นจ้ะ พ่อตาลาวกวาดถนน พ่อตาว่าจะเฮ็ดหยังเพิ่นว่า จอยบอกว่าฉันมาส่องเบิ่งเห็ดหูหนูเพิ่นน่ะ เอ้า มันมีเห็ดติว่าซั่น มีจ้าตา ซั่นดอก <laughs> นี่จ้า เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ทันได้ใหญ่ดอกจ้ะ กำลังเกิด ปล่อยไว้ซะก่อน พามาเบิ่งมาส่องเบิ่งซื่อๆนะจ้ะเนาะ อู้ ปกติมันเกิดหลายอยู่จ้ะหม่องนี้ แต่ว่าจะยืนส่องเบิ่งแต่โดนแล้วบ่เห็น เห็นอยู่แค่สองกิ่งสองง่านี่แหละจ้ะ อุ้ย ไปเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ พามุดป่ามุดดงมาหาอันจอบเบิ่งอันนั้นเห็ดหูหนูจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกรินเย็นเย็นจ้ะ พุ้นน่ะ คลองน้ำ เป็นตามีปลาปะจ้ะ <laughs> คลองน้ำ อู้ ปลาอยู่ข้างเฮือนนี่แหละจ้ะ มาส่องเบิ่ง เคยได้ยินมาดามอันเฮ็ดเพิ่นว่าอัน ว่าแน่มันอาจสิมีเห็ดหูหนูเกิดขึ้นนำขอนไม้แห้งเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าหม่องนั้นไปเบิ่งมาแล้วจ้ะ กำลังเกิดเนาะ บัดนี้พามาเบิ่งอันป่าข้างๆเฮือนบัดนี้ อู้ เย็นคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นมันโพดมันโพซะ จากคลองน้ำ เป็นตามีปลาค่อเลย <laughs> ปลาค่อก็จักสิมาแต่ทางใดดอกเนาะ หนาวจ้ะ เย็นจ้ะ เย็นคักเย็นแน่ DENMARK จ้า อุ้ย พาย่างเบิ่งย่างเลาะจ้ะ ฝนตกรินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มือกะสั่น ลืมเอาไม้กันสั่นมาคือเก่าล่ะจ้ะ บ่เฮ็ดหยังดอก มีแต่ลืมกับลืม เทิงต้นไม้เห็ดนางรมก็บ่มีดอกจ้ะ ต้นไม้ก็ต้นไม้ซื่อๆ โอ้ย นกเอ้ย พวกเจ้าบ่เย็นบ่หนาวบ่เนาะ จ้ะ เย็นโพดเย็นโพด อ้าว ตกหลุมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีดอกจ้ะ ไปหาเบิ่งหม่องอื่นนะจ๊ะเนาะ จักมันเห็ดอีหยังจ้ะ สามสี่ดอก บางหนึ่งเหยียบอีกดอกหนึ่งแตกมุนอะยะเอะนะจ๊ะ ไปจ้ะ ไปไปไปเย็น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน้าบ้านจะได้เข้าป่า ให้ไอทิพย์เพิ่นอันเอามาถิ่มไว้ในป่าเมื่อกี้นี่จ้ะ เพิ่นไปแล้ว อัน Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อเลยคิดฮอดป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นอนก็บ่หลับจ้ะ มื้อนี้ก็เลยพามาเข้าป่าจ้ะ มาเบิ่งจอยพามาพ้อหยังล่ะจ้ะ มาพ้อเห็ดเผิ้งดำจ้า เอ้ย เห็ดดำ บ่แม่นเห็ดเผิ้งดำ ตื่นเต้นเว้าผิดเว้าถูกจ้ะ มาเบิ่งเด้อจ้า เอ้ย มาจ้า มา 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 บัดเทื่อนี้ ไข่ก็บ่มีให้เล็มอยู่เนาะจ้าเนาะ เห็นบ่พี่ น่ะจ้า นึกว่าเพิ่นสิแข็ง จกเอาอยู่ในฮูพี่จ้า บัดเทื่อนี้ ฮะ เป็นไดจ้า เห็ดดำจ้า เห็ดดำซะละ โอ้ย แป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปไกลจ้ะ ไอ้จิตเพิ่นเฮ็ดเวียก เพิ่นใส่รถ ก็เลยให้เพิ่นเอามาส่งไว้ใกล้ป่าข้างบ้านนี่ล่ะจ้ะ มาเล็มเอาป่าข้างๆบ้านนี่ล่ะจ้ะ ดอกน้อย พาพ่อแม่พี่น้องมาเล็มนะจ้ะเนาะ หาต่อจ้า คิดฮอดป่าเห็ดดำนั่นเด้ เจนบ่จักอึดจักอยากเนาะจ้ะเนาะ ไปบ่ได้ เลิกงานมากับมืดก็ครึ้มแล้วจ้ะ ความเห็ด ความสวยของเห็ดจ้ะ ความสวยความงามของเห็ด ใช่มันเห็ดอีหยังดอก จะบ่รู้จัก จะถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้ะ มันคือทรงงามแท้เด้พุ่นน่ะ ปัดขี้ฝุ่นมันออกกันเนาะพุ่นน่ะ เป็นเสื่องอยู่ใต้ขี้ฝุ่นพุ่นน่ะจ้ะ ใต้ใบไม้งามขนาดเนาะ มาหาจอบเบิ่งเห็ดหูหนูจ้ะ จักแม่นเห็ดอีหยังเกิดอยู่นี่ เห็ดหูหนูบ่ได้เก็บ ได้ชมเห็ดอย่างอื่นจ้า อันนี้ก็เห็ดอีหยังก็บ่จัก บ่แม่นเห็ดหูหนูจ้ะ ย่างจนวินแล้ว <laughs> ย่างไปย่างมาพ้อแต่เห็ดตายเบื่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> พ่อแม่จ้ะ เห็ดตายเบื่อละติ มันจักแม่นเห็ดหยัง พุ่นน่ะจ้ะ นี่แต่เห็ดอันนี้แหละที่จอยเห็นอยู่นี่ พุ่น กำลังเกิดอยู่พุ่น สีสันเพิ่นละงามคักแท้จ้า งามคักเนาะ อุ้ย ใส่ดูเจ้า พุ่นน่ะ สีสันเป็นตะพัสขนาดจ้ะ งามคัก ได้เล็มหม่องละดอกสองดอกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> เบิ่งดอกนี่จ้ะ ขาบักยาวนี่ ดอกเดียวตั้งโจดโทดอยู่ ดอกหนึ่งมันเสียงอยู่ใต้นี่ โอ้ย ป่ายายลำดวนจะแม่นอึดเห็ดจ้ะเนาะ ย่างเลาะป่าเลาะดง แต่เห็ดห้าดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่ละต้นสาด มาพ้อแต่เห็ดตายเบื่อแล้วจ้ะ สับหลาบอยู่ ใต้ใบไม้ก็มีอยู่นะ เห็ดตายเบื่อจ้ะ เห็ดสวยๆ งามๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ช่วงนี้ก็มีตั้งแต่เห็ดอันนี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดตายเบื่อ พุ้นน่ะ สับหลาบอยู่ เห็ดหูหนูกันยังน้อยอยู่จ้ะ เก็บกับพันนี่ได้ เอาไว้ซะก่อน เขาเจ้าพ้อเห็ดนางรมเต็มต้น จอยนะมาพ้อตั้งแต่เห็ดแบบนี้ละจ้ะ เบิ่งแหน่ จะแม่นขี้ฮ้ายคักหลาย ว้าย อยากไปหาเห็ดนำเขาเจ้า บ่มีฮอดรถสิไป เห็ดคักหลายจ้ะ พามาเบิ่งแต่เห็ดตายเบื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> เห็ดนางรมบ่ได้เก็บ เบิ่งเห็ดตายเบื่อไปก่อนจ้ะ พ้อแต่เห็ดจังซี่ล่ะจ้ะ เห็ดอันนางรมนำเขาก็บ่พ้อดอก เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่ละตุนศาสตร์เจ้าของ ไปหาต่อจ้ะ เทื่อพ้อเห็ดนางรมคือเพิ่นเนาะ บ่แม่นเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อ <laughs> มันใส่สิเป็นเห็ดหลินจือจ้ะ อยู่เทิงต้นไม้พุ้น อยากเห็นเห็ดนางรมสันดอก พามาเบิ่งบ่อปลาจ้ะ สระบัว จู หม่องนี้เขาให้เฮ็ดเป็นหม่องปิ้งย่างได้เด้อจ้ะเด้อ หม่องปิ้งย่าง หม่องพักผ่อนพุ้น แม่พี่น้องเอ้ย จ้ะ อยู่เทิงต้นไม้พุ้น เห็นบ่ ตุดปุดติดปีดอยู่พุ้น เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ด เห็ดอยู่เทิงพุ้น <laughs> กินบ่ได้ดอกจ้ะ อยู่เทิงต้นไม้อ่อนๆ พุ้นจ้ะ ตุดปุดติดปีดอยู่ โอ้ ดอกนี้ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ นะจ๊ะ เห็ดจ้ะนี่ <laughs> เห็ดพันปีจ้ะ เห็ดพันปี พุ้นนะจ๊ะ แม่มันนี่ อยู่นำขอนไม้ เห็ดอันที่เขาเอาไปเฮ็ดยานั่นล่ะจ้ะ พุ้น สาบลาบอยู่พุ้น อยู่ใต้ขอนไม้พุ้นจ้ะ เห็ดนางรมหั่นแหม อันนี้ที่เขาไปเฮ็ดชาจ้ะ ไปเฮ็ดอัน จัดใส่อันนั้นเนาะ จัดใส่ทั้งโต๊ะกินข้าวเห็นไหม เบิ่งข้างๆ นี่นึกว่ากำแพงแม่นบ่จ๊ะ บ่แม่นกำแพงเด้อจ้ะเด้อนี่ มาเบิ่งทางพี้บัดเทื่อนี้ มันเป็นต้นไม้จ้ะ ต้นไม้มันโค่น เบิ่งนี่จ้ะ พุ้นยาวไปฮอดพุ้น ต้นไม้มันโค่นจ้า เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ มึงมาแต่ไกลๆ นึกว่ากำแพง โอ้ ไปได้แต่ต้นไม้โค่นจ้ะ งึดหลายพ่อแม่พี่น้อง โค่นก็โค่นเอา รากมันบ่ลึกนะจ๊ะ แล้วมันก็เลยโค่น มันก็เลยเป็นแบบนี้ เบิ่งจั่งสิปานกำแพง โอ้ งึดหลายนะจ๊ะ เลาะต่อค่ะ โอ้ย จ่อยกะบาดนี่แหละจ้ะ ย่างเลาะหาเห็ดนางรมจนเมื่อย <laughs> เมื่อคืนบ่โชคดีพ้อคือชาวบ้านเพิ่นเนาะจ้ะ มาพ้อแต่เห็ดอีหยังก็บ่จักนี่เบิ่งแน่ โอ้ย งามคักงามแน่จ้ะ สีสันเป็นตาพัดเอาละหายเบิ่งแน่ เป็นตับเป็นตับอยู่จ้ะ เกิดเบียดเกิดแซงเกิดแหย่กันขึ้นเนาะ เกิดแย่งชิงกันเกิด <laughs> งามคักเนาะจ้ะเนาะพุ้น อันนี้อันเฒ่ามันเอาเด้อจ้านี่เด้อ เฒ่ามากก็เป็นสีน้ำตาล นี่นี่ เป้ย ความงามของเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า สมาคักมาแหน่แท้ โพดโพดอีหลี กินก็บ่ได้ดอก แต่ว่าสีสันยังเป็นผัดเป็นตาแซ่บ เอาละให้ แต่ว่างามคักจ้ะ โพดโพบักโม่บักแตง จักว่าเขาเอิ้นเห็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ เอา ไม่เสียบตำอยู่ข้างๆ จ่อย ไปหาต่อจ้า พามาย่างเบิ่งบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าตัดไม้ ช่วงนี้เขากำลังตัดไม้จ้ะ อันนี้มันเป็นป่าของอันรัฐบาล ตัดไม้พุ้นนะจ้ะ กองเต็มอยู่พุ้นนะ นี่แต่ไม้จ้ะ หอมกินตัด หอมกินตัดไม้จ้ะ สับหลาบอยู่พุ้น ตัดแล้วก็โล่งไปหมดเลยจ้ะ บ่มีเห็ดให้เก็บก็สิเบิ่ง พาเบิ่งธรรมชาติตั๋วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ใส่เหล็กไปพร้อมจะเรียบร้อย เขาเจ้าก็มาย่างนำหมาย่างอยู่ข้างหลัง ข้างหลังจอยนี่ พ่อแม่ลูก แต่ก่อนย่างผ่านมาทางนี้บ่เห็นอันฮอดสระน้ำจ้ะ มีสระน้ำอยู่พุ้น พอตัดออกไม้ออกแล้วมันก็โล่ง สะอาดหูสะอาดตานะจ๊ะเนาะ ย่างตามล่าหาเห็ดนางรมจะลอยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็ซ่างจ้ะ บ่ได้เก็บเห็ดกะ มาได้เข้าป่าก็นอนหลับแล้วจ้ะ ข้างในพุ้นก็แม่น เบิดเอาโลดพุ้น กองอยู่ในป่าพุ้นนะจ้ะ สองกอง สามกอง หนึ่ง สอง สาม สามกอง สี่กองอยู่ข้างในจ้ะ พุ้นนะจ้ะ ว่าเขาเจ้าตัดไม้ไว้ นิดหน่อย ไปละจ้ะ พากลับบ้านแล้ว บ่ได้เห็ดแล้ว ได้สูดอากาศเต็มปอดก็กลับแล้วเนาะจ้ะเนาะ หาเห็ดบ่ได้ก็พามาเบิ่งอันป่าผักป่าอันนี้นะ ซั่นตัวจ้า ประเทศนี้ อันนี้มันเป็นอัน จักเป็นอีหยังดอกจ้ะ จอยก็บ่รู้จักดอก แต่ว่าอันทางนั้น ทางนั้นเมื่อกี้อันจอยย่างผ่านมานั่น ที่เขาเจ้าไถแล้ว ที่เขาเจ้าไถแล้วอัน มันเป็นอันหัวคือจั่งหัวไชเท้านี่แหมจ้ะ ที่เขาเจ้าไถ เห็นเขาเจ้าเก็บบ่หมดเนาะ เขาเจ้าก็ไถถิ่ม สงสัยเขาเจ้าเอาไปให้หมูให้งัวเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่ฮู้จักแม่นหยัง บ่ฮู้ว่าหัวมันเป็นหยังจั่งใด สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ อากาศจั่งซี้ล่ะจ้ะ พยากรณ์อากาศว่าสิมีแดดมื้อนี้พะนะ <laughs> มืดตึ๊ดตือ มองไปไหนก็มืดตึ๊ดตือ ในป่าก็บ่มีเห็ดจ้ะ ถ่ายทิศมาหับ หนาวแล้ว ค้านแล้ว บ่มีเห็ดพอสิได้ตื่นเต้นแหน่บ่เนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะจ้ะ ที่กลับ เดี๋ยวสิพากลับไปแกงส้มอยู่บ้าน <laughs> แกงส้ม แกงส้มหัวไชเท้าจ้ะ ซื้อเขามา ผักเสี้ยนจ้ะ ผักเสี้ยนป่าเป็นลงเกิด อันลงโคกเกิดจ้ะ นี่แหละอันที่จอยว่าอันคือหัวไชเท้านั่นจ้ะ เบิ่งใส่เบิ่ง หัวน้อยๆ มันยังขึ้นมาดูค่ะ เอ้า เห็นบ่จ้ะนี่ คือหัวไชเท้านี่ล่ะจ้ะ นี่ก็ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนหลงโคกเกิดจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง บ่มีหิมะหลาย ผักเสี้ยนฝรั่งก็เลยหลงเกิด แวะเอาดอกไม้มาไว้หลุมศพพ่อลุงจ้ะ อันนี้หลุมศพอันนั้นปู่กับย่าเพิ่นซื้อที่ไว้จ้ะ ไว้ถ้าฝังเจ้าของนั่นล่ะ ยามเพิ่นตายเนาะจ้ะเนาะ ซื้อที่ไว้ถ้าฝังหลุมศพเจ้าของ ของปู่กับย่า แต่ว่าตอนนี้นั่น ฝังลูกชายผู้ใหญ่เพิ่นซะก่อน <laughs> พี้จ้ะ เพิ่นนอนอยู่หม่องพี้ อันหม่องดอกไม้อันพวงอันนี้จะเอามาจ้ะ เพิ่นนอนอยู่หม่องนี้แหละ แต่ว่าอยู่พุ้นป้ายหลุมศพเพิ่น ชื่อเพิ่น ไอ้เปลี่ยน <laughs> พ่อลุงเปลี่ยน นี่จ้ะ เพิ่นนอนอยู่นี่แหละจ้ะ ก็จะฝังเพิ่นไว้หม่องนี้ ฝังทางพุ้นสิเป็น ฝังทางซ้ายมือพุ้นไว้ถ้าฝังปู่กับย่าเพิ่นว่าของเพิ่น แต่ว่าทางนี้เป็นของพ่อลุง แวะเอาอันมาให้เพิ่นจ้ะ เอามาให้ทุกปีละ อันนี้เป็นสถานที่อันฝังศพเนาะจ้ะเนาะ พุ้น ทางพุ้นก็หลายจ้ะ ทางพุ้น ตรงที่ดอกไม้หลายๆ นั่นคือว่า ดอกไม้รวมกันหลายๆ นั่นคือว่า คนที่เขาเจ้าถูกเผาเนาะจ้ะเนาะ เผาแล้ว เขาเจ้าก็กระดูกมาเอาไว้รวมกันตรงพุ้น ตรงดอกไม้หลายๆ ที่กว้างจ้ะ แถวขึ้นไปทั้งสองอัน ป้ายสีน้ำตาลกับป้ายขาวขึ้นไปเทิงๆ พุ้น หมู่ของไอ้จิตเพิ่นจ้ะ หมู่ไปโรงเรียนนำกัน หลุมฝังโบสถ์นะจ๊ะ เคียกโบสถ์ เคียกโบสถ์ โบสถ์เคียกนี่แหละ <laughs> แวะเอามาให้พ่อลุงแป๊บหนึ่งจ้ะ พากันจัดต้นคริสต์มาสอยู่ เดี๋ยวสิไปจัดต้นคริสต์มาสต่อจ้ะ เอานี่มาให้ลุงเพิ่นแป๊บหนึ่ง ไปแล้วจ้ะ เย็น เย็นคักหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่พรเพิ่นเอาอันหอยนางรมมาให้จ้ะ เอามาวางไว้หน้าบ้านให้ เพิ่นไปแล้วจ้ะ นี่ถุงปักใหญ่หนึ่ง <laughs> บอกอันพี่พรว่าพี่พรเอามาฝากจอยจัก 10 ตัวแหน่เด้อพะนะ ขนเอามาเลยไปเป็นถุง ถุงปุ๋ยเลยจ้ะ บัดนี้ อู้ ถ่ายเบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะสิออกเข้ามาในบ้านก่อน มาโชว์เบิ่งว่ามันหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปเก็บเห็ดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง กลับมามาพ้ออันถุงอันหอยนางรมพี่พรวางอยู่หน้าบ้าน บ่ทันเอาเข้ามาอยู่จ้ะ เข้ามาเฮ็ดข้างในก่อน อันนี้จอยดองเห็ดเด้อนี่จ้ะเด้อ มีเห็ดมันปู เห็ดดำ เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ดองใส่กันเลย สารพัดเลยจ้ะ คักบ่ พุ้นน่ะจ้ะ โพดโพบ่ กับเห็ดนางรมผสมผสานไปหน่อยหนึ่งนะจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ได้ที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวบ่ทันได้ล้างขวดอยู่ เดี๋ยวสิล้างขวดจักหน่อยก่อนจ้ะ ถืกใจคัก สิเอากระเทียมดองลงจ้ะ อันนี้ก็อันนั้น ใส่ฮอดเม็ดพริกไทยเด้อจ้ะเด้อ ไอ้ทิดเพิ่นว่าใส่เม็ดพริกไทยลงไปนำแหน่เพิ่นว่า เอาใส่ก็ใส่ เบิ่งแหน่นี่จ้ะ หอม หอม หอมเห็ดมันปูคักจ้ะ หอมเห็ดนางรม หอมเห็ดเผิ้งหวาน หอมสารพัดเห็ดนำกันเลย อันนี้แกงมันฝรั่งใส่อันปีกไก่เด้อจ้ะเด้อ ปีกไก่อันปีกบนมันน่ะจ้ะ เขาตัดเป็นสองท่อนเนาะ ข้างล่างเนี่ยก็เป็นมันฝรั่งกับอันแครอทจ้ะ อยู่ข้างล่างน่ะ เฮ็ดไว้ มื้ออื่นเลิกงานมาก็มาได้กินโลด ตั้งคู่กันอยู่จ้ะ หกเต็มครัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นทำกระสาบลาบอยู่ บ่ทันออกไปเอาอันหอยมันนางรมเข้ามาอยู่จ้ะ จักหน่อยก่อนหากะเมี้ยนครัวแล้วจ้ะ ขนาดบ้าน <laughs> ไปเก็บเห็ดอัน ไปเก็บเห็ดบ่ได้เห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างจนล้า ได้เห็ดมาห้าดอก <laughs> เห็ดเผิ้งดำ โอ้ย เห็ดดำห้าดอกจ้ะ เอิ้นแต่เห็ดเผิ้งดำป่วงแล้วจ้ะ แต่เห็ดดำมาห้าดอก เอามาดองใส่กันหมดเลยจ้ะ ดองรวมไปเลยจ้ะ เดี๋ยวจอยสิเอาออกไปเอาหอยนางรมมาโชว์พ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งจ้ะ พี่พร บ่ทันได้เอาเข้ามาหมดเด้นี่จ้ะ หลายขนาด มันก็ถุงบักใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บอกพี่พรว่าซั่น เอามาฝากน้องจอยจัก 10 อันหน่วยแหน่เด้อ หอยอันนางรมแม่จ้าว่าซั่น มื้อวานเห็นแต่เพิ่นอันหิ้วถุงเข้ามา โอ้ ตื่นหมดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> เพิ่นย้านน้องจอยบ่อิ่มพี่พร ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่พรค่ะ พี่พรคนสวยของน้องๆ หน้าตาสวยและจิตใจดีค่ะ พี่พรนะ พวกเนี้ยนี่ หอยนางรมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นขับรถไป 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เพิ่นไปเก็บมา แถมเพิ่นยังเอามาฝากอีกต่างหาก เบิ่งนะจ๊ะ จะแม่นลาวดีแฮงหลาย โพดโพบักโมบักแตง อากาศเย็นอากาศหนาวปานนี้ก็ยังอัน มีหอยนางรมให้เก็บอยู่เด้อจ้าเด้อ หน่วยมันบ่งามดอกจ้ะ แต่ว่าเนื้อมันแน่นๆ เปิดเมื่อกี้นี่ เปิดอันลูกหนึ่งจ้ะ เปิดจิ้มกินกับอันน้ำจิ้มสามรสเมื่อกี้นี่ โพดหลาย อุ้ย สะออนคักสะออนแน่ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็กินตั้งแต่กุ้งปลาหมึกกับหอยนี่ล่ะจ้ะ <laughs> กับเนื้อ แต่ว่าตอนนี้กำลังแกงไก่ แกงไก่ไว้ถ้ากินมื้ออื่นจ้ะ แน่นะพุ้นน่ะ โอ้ย สะออนหน่วยหอยนางรม โพดโพบักโม่บักแตงค่ะ อยากบ่คะ อยากบ่ อยู่นี่บ่ได้อดได้อยากเด้อจ้ะ อยู่ DENMARK แต่ว่าคันไปซื้ออยู่ร้านเวียดนามมัน ประมาณนั้น หกเจ็ดอันหน่วยนี่ล่ะจ้ะ 99 โครนพุ้นน่ะ แพงเอาตายว่า <laughs> คือว่าเนาะจ้ะเนาะ เปลือกข้างนอกเพิ่นงาม งามก็ซ่างเจ้า ขายอยู่เลมาบ่ ซุนั้นจอยไปพ้อ เลมาอยู่ไสเนาะ ซุนั้นจอยไปพ้อ เออ ลิดจ้า ลิด อันสี่หน่วยอัน 99 โครนพะว่า โพดโพแล้ว ธรรมดาเนาะจ้าเนาะ ของซื้อของขาย แต่ว่าของจอยติ ได้กินฟรีจ้า เพราะว่าพี่พรเพิ่นเอามาฝากจ้า ให้เบิ่งแค่นี้ละจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า พอหอมปากหอมคอ มาเบิ่งแกงจ้ะ แกงไว้แทนกินมื้ออื่น อาทิตย์เพิ่นตื่นมาก็เพิ่นได้กินโลดพุ้นแหล้ว สำบายดากคักเจ้าอาทิตย์ วาสนาเจ้าดีคักเนาะ อันนี้จอยก็สิตักไปฝากอันเพื่อนชายที่ทำงานนำจ้ะ จักหน่อย พอให้เพิ่นได้ซิมนำ แต่ว่ามื้อนี้จอยก็เข้าไปร้านเวียดนามมา อันเพิ่นอยากได้เครื่องครัวอาหารไทย เผ็ดอาหารไทยพะนะ จอยก็แล่นเข้าไปซื้อมาให้ลาวอีกคือเก่า ลาวอยากได้ เพิ่นอยากได้ เพิ่นมักกินอาหารไทยเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นได้ซิมเพิ่นละติดใจซั้นแหล้ว เพิ่นติดใจรสดีชูรสซั้นแหล้ว <laughs> สีสันเป็นตากินบ่จ้า เดือดปุ๊บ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 อยู่จ้ะ อัน ก็มีส่ำนี้แหละจ้ะ แนวสิให้โชว์ เดี๋ยวจักหน่อยตักเห็ดเข้าขวด เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ให้เบิ่งอันแกงเบิ่งอันนี้ไปก่อนจ้ะ จะล้างขวดจักแป๊บก่อน ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอแต่ละอย่างจ้า นี่จ้ะ หอยนางรมที่แกะออกมานี่ นี่เปลือกมันเลยนี่จ้ะ อ้วนขนาด พุ้นนะจ้ะ ที่แกะแล้ว อันนี้สิเอาเข้าช่องฟรีซไว้จ้ะ แต่ว่าอันที่บ่ได้แกะก็ยังหลายอยู่จ้ะ พอส่ำนี้ก่อนแม่แล้ว ว่าสิเอาเห็ดเข้าล้างขวดแล้วเอาเห็ดใส่ก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิเบิ่งคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ